กราบนิมนต์พ่อครูช่วยสัมมาทิฏฐิด้วยครับ อาตมาก็เทศน์หรือว่าบรรยายธรรมะอยู่ทุกวันนี้ สร้างสัมมาทิฏฐิให้แก่คนทั้งนั้นตลอดเวลา เพราะว่ามันมิจฉาทิฏฐิกันมากจริงๆนะไม่ใช่ว่าไปดูถูกดูแคลนอะไรเขาหรอก มันเป็นเรื่องจริง เรื่องจริงนะมิจฉาทิฏฐิมันน่าสงสาร อาตมาก็ต้องพยายาม เอาสัมมาทิฏฐิเข้ามาใส่เข้าพยายามทุกอย่าง ตั้งแต่เรื่องที่มันควรจะเลิกกันและควรจะรู้กันได้ชัดเจนจริงๆก็คือ ภาคปฏิบัติที่เป็นหลงงมงายนั่งหลับตากันปฏิบัติเนี่ย อาตมาก็พูดอย่างเต็มที่แล้วว่า เลิกได้แล้วนั่งหลับตามันไม่อยู่ในระบบ นะมันไม่อยู่ในระบบของศาสนาพุทธเลยนั่งหลับตาเนี่ย มันไม่มีความจำเป็น ไม่มีความจำเป็น นั่งหลับตาเลยนะ แม้แต่ในพระไตรปิฎกกล่าวถึงอานาปานสติเนี่ยก็ไม่มีคำว่าหลับตาหรอก แต่เป็นนั่งตั้งกายตรงดำรงสติคงมั่นจุมปุกอยู่อย่างนั้นน่ะ พระพุทธเจ้าก็พยายามอธิบายอย่างอนุโลมมากเลยว่า มันก็ต้องรู้จักกาย ถ้านั่ง อานาปานสติมันก็มีเหลือกายอยู่แต่แค่อานากับอาปานะ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกมีอยู่ตรงนี้ ตากระทบรูปหูกระทบเสียง ลิ้นกระทบรสนะ อะไรต่างๆอีก 4-5 ทวาร ไม่มีมันไม่รู้เรื่องมันไม่ได้เอาใจมาเกี่ยวข้องอย่างนี้เลย มันทิ้งไปศูนย์เปล่า มันโมฆะ นะมันโมฆะมันไม่ได้ประโยชน์อะไรมากมายเลยแล้วก็นั่งอยู่กับที่ด้วย ถ้าคุณไม่นั่งอยู่กับที่นะ ลมหายใจเข้าออกโดยเดินไปไหนมาไหนคุณก็ลมหายใจเข้าออกคุณก็เรียนรู้กายในขณะที่ ลมหายใจเข้าออกนะสัมผัสสัมพันธ์อยู่กับอะไรก็ยังมีประโยชน์มากกว่านี่ไม่เลย กลายเป็นนั่งจุมปูอยู่ตรงนั้นอยู่กับตัวเองอีกด้วยดีไม่ดีเข้าไปอยู่ในภวังค์อีก มันโมฆะไปศูนย์เปล่าไป ออกนอกอย่าว่าแต่ศาสนาพุทธเลย ออกนอกอะไรก็ไม่รู้ มันไม่ได้อยู่ในภาคปฏิบัติธรรมเลยมันไม่มีขี้หมูขี้หมาอะไรได้สักอย่างเลย อาตมาพูดชัดพูด ว่าแรงมากแล้ว นะหยุดได้แล้วนั่งหลับตาทำสมาธิมาศึกษาดีๆสมาธิของพระพุทธเจ้านั้นมันเป็นอจินไตย แค่คำว่าฌาน ก็เป็นวิสัยที่เป็นอจินไตย เป็นฌานวิสัยที่ไม่ใช่รู้ได้ง่ายๆอาตมา ขออภัยที่ต้องพูดว่า อาตมาเชื่อว่า ในประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีใครชัดเจน สมบูรณ์แบบว่า ฌานของพระศาสนาพระพุทธเจ้าคืออะไร ขออภัยที่ต้องพูดอย่างนั้น ฌานของพระพุทธเจ้านั้น มันเป็นอจินไตยจริงๆฌานวิสัยเป็นอจินไตยคิดเองไม่ได้หรอกเดาเอาไม่ได้ ฌานของพระเจ้าต้องเกิดจากการปฏิบัติอปันนกปฏิปทาเป็นหลักเลย โดยศีลก็เป็นหลักด้วย ต้องมีศีลมีอปันนกปฏิปทา สาม ถ้าไม่มีศีลไม่มีอปันนกปฏิปทาสาม ไม่ใช่ฌานพระพุทธเจ้า เท่านี้มันก็ เขี่ยทิ้งหลับตาไปหมดละ เพราะอปันนกปฏิปทาสามนั้นมันลืมตามันตื่น มันต้องสำรวมอินทรีย์หก และจะต้องเกี่ยวข้องกับของกินของใช้โภชเนมัตตัญญุตาสัมผัสของกินของใช้อาหารสี่ ชัดเจนทุกอย่าง มีปัสสะมี มโนสัญเจตนามีวิญญาณพร้อมมีวิญญาณทิฏฐิ จึงจะมีฌาน จึงจะมีฌาน ผ่านสัทธรรมเจ็ด สัทธาหิริโอตปะพหูสูตรวิริยสติปัญญาอย่างนี้เป็นต้น โดยมี ปัญญานี่แหละ เป็น ยาดำหรือเป็นกระใส ร่วมอยู่ใน จรณะ15วิชา8ในทั้งหมดเลย มาอ่านต่อ อัมพัตสูตรกำลังจะเข้าสู่จรณะ และ วิชา หน้า